สวัสดีค่ะ คืนนี้นะคะ เวลาตีสองค่ะ เป็นคิวของ
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ แอด Goalstep
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะคะ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะ งานยากแต่นัดแรกเลยเนาะ แต่ว่าในเกมลีกนะคะ โซชาก็พักนักเตะไปหลายตำแหน่งหลายคนอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็คาวานี่นะคะ กักตัวครบแล้วนะคะ พร้อมลงสนามค่ะ งั้นขอคาดเดา สิบเอ็ด ตัวจริงนะคะ อันนี้เดาว่าโซชาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนาะ แผงแบ็กโฟร์เนาะ แฮร์รี่แม็กไกวร์คู่กับเอริกไบยี่นะคะ แล้วก็ซ้ายขอเป็นนักเตะใหม่เลยแล้วกันเนาะ เตเลสค่ะ ขวาเป็นวานบิสซาก้านะคะ อ่ะ แล้วก็เป็นปอป็อกบานะคะ กองกลางที่ได้พักเป็นตัวสำรองในเกมที่เอาชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง เนาะ แล้วก็มาติดละกันนะคะ แล้วก็ขอเลือกแนวรุกนะคะ ขอเป็นมาคัสแรชฟอร์ดค่ะ แล้วก็ดานนี่ฟันเดอเบกนะคะ แล้วก็โซชาอาจจะจับคาวานี่มามายืนขวานะคะ ทางด้านขวานั่นเอง ส่วนแนวหน้าเป้าคงคิดว่าอาจจะเป็นอองทรีมาร์ซิยาลนะคะ ความพร้อมก็มีแบบเออคาวานี่ได้เจอทีมเก่าเนาะ แล้วก็รวมถึงดิมาเรีย เอเรล่า ก็ได้เจอแมนยูทีมเก่าเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะคะ แล้วก็ขอคาดเดาสกอร์ไว้ว่าไปเยือนปารีสเนาะ ขอเอา safe ไว้ก่อนเนาะ คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสมอกับปารีสที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ